สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่ เล่นเกมแล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ การถอนเงินของแอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท แอปนี้จ่ายจริงนะคะ แอปนี้เป็นของค่ายเดียวกันกับ Jigsaw It All เป็นแอปที่ นุ่นเรียกว่ามันเล่นง่ายอ่ะ เป็นการผสม monster ใครที่เป็นสายเกมแล้วชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้แล้วสนใจลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แอปนี้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS การสมัครของแอปไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่ กดที่ลิงก์แล้วเราเลือกว่าเราอยากจะดาวน์โหลดแอปผ่านทางช่องทางไหน Android หรือ iOS เราก็ทำการดาวน์โหลดมา พอดาวน์โหลดเสร็จในขั้นตอนถัดไปทุกคนจะเห็น True Money Wallet ตรงนี้ อันนี้คือเมนูในการถอนเงิน ซึ่ง True Money Wallet ตรงนี้พอเรากดเข้าไปครั้งแรกฟังดีๆนะคะ คนที่ดาวน์โหลดครั้งแรกกดเข้ามาครั้งแรกเขาจะไม่ขึ้นแบบนี้ให้ เนี่ยเขาจะไม่ขึ้นแบบนี้ให้ เขาจะขึ้นสองเมนู เมนูข้างบนก็คือให้เราล็อกอิน ซึ่งการล็อกอินของแอปนี้ล็อกอินได้ด้วยบัญชี Google เราก็กดล็อกอินเข้าไป พอเรากดล็อกอินเสร็จ เขาจะต้องให้เรากดหมุนวงล้อ อย่างน้อยหกครั้งเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันในการถอนเงิน เราก็ไปดูโฆษณาหมุนวงล้อหกครั้ง พอเราหมุนวงล้อหกครั้งเสร็จเราก็กลับมาในหน้านี้เหมือนเดิม นี่กลับมาในหน้า True Money Wallet ตรงนี้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นเมนูแบบนี้ให้ ซึ่งในเมนูนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงิน อันนี้คือในหน้าการถอนนะคะ อย่างที่บอกว่าแอปนี้ถอนเข้า True Money Wallet ได้ แต่ถ้าใครอยากจะถอนผ่าน PayPal GCash Payeer Dana Tron ที อาร์ เอ็กซ์ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวไม่เคยถอน ที่ถอนมากที่สุดก็จะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet ส่วนบันทึกการถอนจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอนนะคะว่านุ่นมีกดถอนมาจริงๆ แล้วก็แอปเนี่ยเข้าใจจริงๆ นี่ค่ะ อันนี้คือที่นุ่นกดถอนมาจะอยู่ที่ สิบสี่ บาท การได้รับเงินก็จะอยู่ภายใน เจ็ด วันทำการ แต่รอบที่ถอนมาก็จะอยู่ประมาณ วันหนึ่งถึงสองวันก็ได้รับเงินแล้ว ก็จ่ายไวในระดับหนึ่งแล้วก็ถอนขั้นต่ำก็ สิบ บาทเอง แล้วก็การถอนสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท นี่ค่ะ อ่าอันนี้คือ ขออภัย อันนี้คือในหน้าการถอนเงินจะเป็นแบบนี้ ส่วนการถอนก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป นี่นะ ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ ใส่ให้มันถูกต้อง เสร็จแล้วกดที่คำว่า withdraw ได้เลย อ่า อันนี้คือการถอน อ่ะเราก็กดโอเค เนี่ยค่ะ สถานะคือรอการดำเนินการจะเป็นแบบนี้ ส่วนเมนูอื่นก็คือการแนะนำเพื่อน เนี่ยค่ะ invite friend เราสามารถไปกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะสำหรับคนที่เป็นสายแนะนำ invite now ตรงนี้เขาก็จะขึ้นลิงก์ให้เรา เราก็กดคัดลอกเนี่ยค่ะ กด copy ไปแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนอ่ะประมาณนี้ ส่วนการเล่นเกม การเล่นเกมของแอปนี้จะเป็นการผสม monster เนี่ยค่ะ ถ้าเราเล่นไม่เป็นไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเขาจะมีมือชี้บอกว่าเราจะต้องเล่นยังไง เนี่ยค่ะ เราก็ผสม monster ไปเรื่อยๆ หนึ่งคู่หนึ่งสองคู่สองสามคู่สามแล้วก็อัพไปเรื่อยๆ ไหนวะโอเคอ่านี่คือการเล่นจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ในแอป True Money Wallet มีแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะ นี่ค่ะ มียอดเงินเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ สิบสี่ บาท นี่ข้างบนนี้ นั่นเท่ากับว่าแอปเนี้ย ถ้าเราถอนครั้งแรกเราอาจจะต้องรอนานนิดนึง แต่ถ้าเราถอนครั้งที่สอง สาม สี่ เขาก็จ่ายไว เดี๋ยวดูบันทึกการถอนก่อนว่าเขาปรับให้หรือยัง สถานะคือเราการดำเนินการ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าเขาจ่ายจริงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่ เขาจ่ายจริง ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะ ใน True Money Wallet มีแจ้งเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ สิบสี่ บาท นี่ ก็ได้จริงค่ะ ใครที่ยังข้องใจเกี่ยวกับแอปนี้ดูคลิปให้จบนะคะ เพราะว่านุชบอกรายละเอียดไปหมดแล้ว แล้วก็บอกวิธีการเล่น บอกวิธีการถอนเงินไปแล้ว ถอนให้ดูไปแล้วว่ามันได้จริง ก็ ก็ลองเล่นดูได้ แต่ถ้าเราไม่ชอบเรารู้สึกว่ามันมันไม่ตอบโจทย์เรา เราไม่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ ในหน้าโปรไฟล์มีวิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นด้วยค่ะ ใครที่เป็นสายสายแนะนำก็แนะนำให้ทำแอปที่มันมีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อน แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่สายแนะนำอยากเล่นเองถอนเองก็แบบสอบถามก็ได้ เพราะว่าแบบสอบถามตอบโจทย์เราที่สุด แบบสอบถามเป็นอะไรที่ทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ไม่เน้นการเชิญเพื่อนนะคะ อันนี้ก็เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุดละกันอ่ะประมาณนี้ ส่วนเมนูอื่นๆเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ เมนูของเขาไม่เยอะหลักๆก็เมนูตามที่บอกเลยค่ะ ส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวช่วยการเล่นเกม ใครที่ชอบเกมประมาณแบบนี้แล้วอยากจะดาวน์โหลดมาเล่น ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป แอปนี้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครชอบก็สามารถกดติดตามช่องไว้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามหาวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ มาลงให้เรื่อยๆ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ